ย่อหน้า1มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ต้องการแค่อาหารหรือที่อยู่อาศัย แต่ต้องการการยอมรับเพื่อยืนยันว่าการมีอยู่ของเรามีความหมาย ตั้งแต่ยังเล็กเราเรียนรู้ว่าการได้รับคำชมการถูกมองว่าเก่งดีหรือเหมาะสมทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเมื่อโตขึ้นความต้องการนี้ไม่ได้หายไปแต่มันเปลี่ยนรูปแบบไปอยู่ในคำว่าไร้ความเห็นการยอมรับจากหัวหน้าเพื่อนหรือสังคมรอบตัวและแม้เราจะบอกตัวเองว่าไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้วสมองของเรายังผูกความรู้สึกมีคุณค่ากับการถูกยอมรับอย่างแนบแน่นกว่าที่คิด ย่อหน้า 2 ในเชิงจิตวิทยาการถูกยอมรับหมายถึงการไม่ถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง เพราะในอดีตของมนุษย์การถูกกลุ่มปฏิเสธอาจหมายถึงการไม่รอดชีวิต สมองจึงพัฒนากลไกที่ทำให้เราใส่ใจกับสายตาคนอื่นมากเป็นพิเศษ เราเรียนรู้ที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับมาตรฐานของสังคม เพื่อแลกกับความรู้สึกปลอดภัยนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคำวิจารณ์เพียงเล็กน้อยถึงทำให้เราสะเทือนได้มาก และทำไมคำชมเพียงนิดเดียวถึงทำให้เรามีพลังขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ย่อหน้า 3 ปัญหาเริ่มต้นขึ้นเมื่อการยอมรับจากภายนอก กลายเป็นแหล่งพลังงานหลักของชีวิต เมื่อเราวัดคุณค่าตัวเองจากสายตาคนอื่นมากเกินไป เราจะเริ่มใช้ชีวิตเพื่อให้ถูกใจคน มากกว่าซื่อสัตย์กับตัวเองเราอาจเลือกเส้นทางที่ไม่ได้ต้องการจริงๆแค่เพราะมันดูดีในสายตาสังคมหรือฝืนเป็นในแบบที่คนอื่นชอบทั้งที่ข้างในรู้สึกเหนื่อยและว่างเปล่า การแสวงหาการยอมรับจึงกลายเป็นกับดักที่ค่อยๆดึงเราออกห่างจากตัวตนที่แท้จริงโดยไม่รู้ตัว ย่อหน้า 4 โซเชียลมีเดียทำให้ความต้องการการยอมรับถูกขยายขึ้นอย่างมหาศาล เพราะมันเปลี่ยนความรู้สึกเป็นตัวเลข เราเริ่มผูกอารมณ์กับยอดไลค์ยอดแชร์และความคิดเห็นเมื่อไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่หวัง เราอาจตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง ทั้งที่ความจริงแล้วตัวเลขเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเราเลย แต่สมองกลับตอบสนองราวกับว่ามันคือการถูกยอมรับหรือถูกปฏิเสธจริงๆ ย่อหน้า 5 สิ่งที่น่าสนใจคือยิ่งเราต้องการการยอมรับมากเท่าไหร่ เรามักยิ่งรู้สึกไม่มั่นคงมากขึ้น เพราะการยอมรับจากภายนอกเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ วันนี้คนอาจชื่นชมพรุ่งนี้อาจเฉยชาเมื่อใจเราผูกกับสิ่งที่ไม่แน่นอน เราจะใช้ชีวิตด้วยความกังวลโดยไม่รู้ตัว คอยเช็คว่าคนอื่นคิดกับเราอย่างไร แทนที่จะถามว่าตัวเราเองรู้สึกอย่างไรกับชีวิตที่กำลังใช้ ย่อหน้า 6 จิตวิทยาเสนอทางออกหนึ่งที่สำคัญมาก คือการสร้างการยอมรับจากภายใน เมื่อเราเริ่มให้คุณค่ากับความพยายามของตัวเอง ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์เริ่มเคารพความรู้สึกของตัวเอง แม้มันจะไม่ถูกใจใครและเริ่มยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน ใจเราจะค่อยๆมั่นคงขึ้นการยอมรับจากภายนอกจะกลายเป็นของแถม ไม่ใช่สิ่งจำเป็นต่อการมีคุณค่า ย่อหน้า 7 การยอมรับตัวเองไม่ได้แปลว่าไม่ต้องพัฒนา แต่คือการพัฒนาจากฐานของความเมตตา ไม่ใช่ความเกลียดตัวเองเราสามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องดูถูกตัวเองไปพร้อมกัน เมื่อเราผิดพลาดเราเรียนรู้ไม่ใช่โทษตัวเอง เมื่อเราไม่สมบูรณ์แบบเราเข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบจริงๆ และนั่นทำให้เรากล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา ย่อหน้า 8 ความสัมพันธ์ก็เช่นกันเมื่อเราต้องการการยอมรับมากเกินไป เราอาจยอมเสียขอบเขตยอมเงียบยอมทนเพื่อไม่ให้ถูกปฏิเสธ แต่ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรต้องแลกกับการทิ้งตัวเอง การยอมรับที่แท้จริงคือการที่เราเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทิ้งและสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายอมรับตัวเองก่อน ย่อหน้า 9 เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าความต้องการการยอมรับเป็นเรื่องธรรมชาติ เราจะไม่โทษตัวเองที่รู้สึกแบบนั้น แต่จะรู้เท่าทันมันมากขึ้นเราจะเริ่มถามตัวเองว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เป็นเพราะอยากทำจริง ๆ หรือแค่อยากให้คนอื่นยอมรับคำถามง่าย ๆ แบบนี้จะช่วยดึงเรากลับมาหาตัวเอง และทำให้การตัดสินใจในชีวิตชัดเจนขึ้นอย่างมาก ย่อหน้า 10 สุดท้ายแล้วการยอมรับเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะไม่ฝากคุณค่าของชีวิตไว้ในมือคนอื่น เราจะเป็นอิสระมากขึ้นใจจะเบาขึ้น และกล้าใช้ชีวิตในแบบที่เป็นเราอย่างแท้จริง เพราะวันที่เราเลิกถามว่า คนอื่นจะคิดยังไง และเริ่มถามว่า ฉันต้องการอะไร นั่นคือวันที่เราเริ่มยอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง